ทุกคนดูง่วงมากผมจะโชว์ท่าไม้ตายให้ดู น้องถือไม้ให้พี่หน่อย ไม่น่าเลย ไปดูผู้เข้าประกวดดีกว่า
กลับมาลุยกันต่อกับ Cosplay Contest Road to TGS จากสัปดาห์ก่อนเราได้ผู้ผ่านเข้ารอบในธีม Warrior มา สอง ท่าน มาดูกันต่อเลยว่าในสัปดาห์นี้จะมีใครได้ผ่านเข้ารอบต่อไปกันบ้าง ส่วนกติกาการประกวดก็ยังคงเหมือนเดิม ผู้เข้าประกวดจะได้แสดงโชว์เป็นระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง นาที ถ้าเป็นที่ถูกใจคณะกรรมการก็จะได้รับดาบยาว เพื่อผ่านเข้าไปยังรอบ final บนเวทีงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสอง แต่หากดาบที่ออกมาเป็นดาบสั้น ก็อย่าเพิ่งถอดใจ เพราะยังมีอีกหลายรอบให้มาลงประกวดกันนะครับ นอกจากนี้คณะกรรมการยังมีสิทธิพิเศษที่เรียกว่าดาบทองคนละหนึ่งเล่ม เพื่อมอบให้กับเหล่าคอสเพลเยอร์ที่ทำผลงานได้น่าประทับใจ และให้ผ่านไปยังรอบ final ได้ในทันที ซึ่งคณะกรรมการในรอบ Warrior ครั้งนี้ประกอบไปด้วย คุณอ้าสันติต่อวิวัฒน์ผู้กำกับละครเวทีมากความสามารถ คุณเทมสรณะขุนพลพิทักษ์คอสเพลเยอร์ชื่อดังระดับประเทศ คุณชาโมคุงชัยวัฒน์เพ็ญศิริครีเอทีฟและพิธีกรชื่อดังจาก Online Station ผู้เข้าประกวดคนแรกประจำ episode นี้การ์ตูนฮานะ ชายหนุ่มผู้ที่ต้องผิดหวังในการประกวดครั้งที่แล้ว วันนี้ cos เป็นจ่าโยฮัน สตัฟเฟอร์พันเซอร์แกรเนเดอร์ อ่านผิดขออภัยนะครับ
สวัสดีครับ ผมภูไมแจ่มสุวรรณกุลครับ ก็คือ name cos ของผมก็คือการ์ตูนฮานะนะครับ อันนี้ cos เป็นหน่วย เอส เอส หรือย่อมาจาก Schutzstaffel อะครับ มีหน้าที่เป็นหน่วย Panzer Grenadier ก็คือเป็นหน่วยสำหรับทำลายรถถังข้าศึกครับ ก็จริงๆเราก็มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนนะครับ ก็คือเขาเลือกที่จะ cos หน่วยนี้ครับ ก็เลยลองตามดู แล้วก็เห็นว่ามันเครื่องแบบเท่ดีครับ ชอบในความที่แบบเขามีความตั้งใจมากครับ ในการต่อสู้ แล้วเขาแบบมีความกล้าหาญนะครับ ก็คือแบบยอมตายอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นกำลังใจให้จ่าโยฮันด้วยนะครับ
ยังไงเราก็ต้องป้องกันฐานนี้ให้ได้จนกว่ามันเสร็จจะมา โยฮัน ต้องการคือปืนใหญ่ ทุกคนเป็นไงกันบ้าง
แขนแขนผมไม่รู้สึกแขนผมไม่รู้สึกเลยครับคุณหมวด
เออไม่นะโยฮันไม่กลายเป็นผู้ก่ เกิดแล้ว แล้วนั่นรถคันข้าศึกกำลังเข้ามาถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราไม่รอดแน่
ไม่ ผู้หมวดเราต้องรอดเพราะเรามีระเบิดนี่ไง มาลูกเมียข้าด้วย
ได้เดี๋ยวข้าจะดูแลลูกเมียเจ้าให้เอง ไปไหนอะเราอะไปยืนอะไรตรงนั้น <laughs> มันนี่แสดงจบแล้วใช่ไหม
ครับ
จบแล้วโอเคถือไมค์ โอเค พี่ชาโมรู้สึกยังไงบ้างคะ พี่ถึงคิวแล้วค่ะพี่
โทษครับโทษครับ
ทำอะไรอยู่คะฮัลโหล
อ่าอ่าผมกำลังอ่านชื่อ character ที่น้องเขาคอสเพลย์อยู่
อ่า
ครับ
มันอ่านว่า ชุด ชุดสตัฟเฟอร์พันเซอร์เกรนาเดีย ชุดสตัฟเฟอร์พัสเซอร์พันโอ้ ชุดสตัฟเฟอร์พันเซอร์เกรนาเดีย
สัตว์น้ำตาจะไหล
เอ่อเป็นหน่วย เอส เอส ของเยอรมันนะครับ
อ่าเข้าใจครับ
อันนี้เป็นหน้าที่เป็นหน่วยทหารยานเกราะครับ
เคยเรียนรอดอมาก่อนไหมฮะ
ครับ
ครูฝึกบอกให้เราตะโกนดังแค่ไหนตอนเราเรียน
ดังจนคอแตกครับ
แล้วเมื่อกี้เราตะโกนดังยัง
ก็ดังอยู่ครับแต่ถ้าจะดังกว่านี้ก็ได้ครับแต่คอก็จะไม่ไหวครับ
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังไม่ได้ใช้พลังเสียงในคอเลยมั้ง
เฮ้ย เรา เรามาประกวดทั้งทีอ่ะเราแบบเอาตอนเหมือนเราโดนครูฝึก สั่งที่ สวนเจ้าเชษฐ์ดิเพราะฉะนั้นเราก็ถ้ามาประกวดเนี่ยเรา สวมบทบาททหารให้มันแบบไอ้นี่หน่อยตะเบ้ดิเราลองดูสักทีนึง วันทยอฮัท เออมันต้องงี้อันนี้จะได้รู้ว่าผ่าน
เออ
ไอ้ศูนย์ฝึกรอดอที่เมียจ่าขายข้าวมันไก่มานะครับ เออ
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะ
เรายิ้มอยู่ นี่มันอะไรกัน
อาวุธปืนอันนี้เป็นของของ
เอาพี่หยิบหยิบปืนมาหยิบ
ของเล่นหรือว่า
ครับ
ปืนมาโชว์กรรมการหน่อย
ปืน
เป็นตัวอัดลมครับพอดีเพื่อนเห็นแล้วแนะนำมาก็เลยฝากเพื่อนซื้อเอาครับ
อัดลม อ๋อ
ก็สั่งมาจากจีนนะครับ
แล้วอันนี้มีมีอะไรที่ทำเองบ้างไหมฮะชุด
ระเบิดอย่างเดียวครับ
ไหนไหนไหนดูดูดิโชว์
เอาของทำเองมาให้ดูสิ
โชว์โชว์โชว์
เดี๋ยวนี้
อันนี้ก็คือเป็นระเบิดโมเดลยี่สิบสี่อะครับที่กองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกใช้ครับ
ครับ อ่า โอเค เดี๋ยวให้กรรมการท่านอื่นในนี้บ้างขอบคุณครับ
พี่สาแก่ใจแล้วใช่ไหมคะที่ได้ถาม
ครับ ครับผม
มีอะไรอยากถามเพิ่มไหมคะพี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยระเบิดอุ้ย
โอ้ระเบิดแล้
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเซอร์วิ่งหนี
ว
ครับผมสำหรับเรื่อง เรื่องชุดผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลด้านนี้เท่าไหร่เอาเป็นว่าเราก็น่าจะศึกษามาแล้วอะเนาะว่าชุดมันเป็นยังไงเมื่อกี้ที่เราแสดงอะมันรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยมั่นใจด้วยแล้วก็ถ้าตรงรังปืนอะเอ้ยรังเพลิงของเราอะ
อ่า
มันมันต้องทำตลอดหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
ก็ยิงครั้งหนึ่งแล้วก็ชักออกแล้วก็
ชักทีหนึ่ง
อ๋อมันเป็นมันเป็น bolt action
อืม
ครับเป็นแบบลูกเลื่อนครับก็คือชักยิงทีละนัด
อืม อ๋อ อืมโอเค ครับผม
คือจริงๆเป็นคนที่มีข้อมูลนะน่าสนใจนะในแง่การสร้างตัวละครนะน่าสนใจเพราะว่าพอมันมี
ครับ
ข้อมูลเยอะการสร้างตัวละครให้เกิดมิติก็ทำได้ง่ายแต่ พอแสดงเมื่อกี้ ผมไม่เห็นว่าก่อนหน้านี้มันเคยผ่านสงครามมา คือบางอย่างไม่ต้องไม่ต้องมาพูดให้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 คนดูได้ยินนะแต่ว่าแค่คุณเดินอ่ะมันก็บอกแล้วว่าว่าคนนี้เป็นทหาร เป็นอาชีพทหารหรือเป็นทหารฝึกใหม่หรือเป็นอะไรเพราะว่าความมั่นใจในการเดินประสบการณ์ในการแบบสมรภูมิต่างๆที่ผ่านมาเงี้ยมันสามารถทำให้คนดูเห็นโดยที่ไม่ต้องพูดเลยแต่เมื่อกี้ไม่เห็น
เอาละสิครับจ่าโยฮันของเราในเรื่องของชุดนั้นคณะกรรมการของเราอาจจะคอมเมนต์ลำบากเพราะไม่รู้ว่าจะดูต้นแบบมาจากไหนแต่เรื่องของการแสดงเนี่ยคงต้องปรับปรุงเยอะขึ้นเลยนะครับในการออกท่าทางให้ดูแข็งแรงกว่านี้ แล้วแบบนี้คณะกรรมการจะให้ผ่านเข้ารอบหรือไม่
อ่ายังไม่ผ่านเข้ารอบนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยนะโอเคเปล่า
ก็โอเคครับ
พี่จะให้ผมตอบว่าไม่โอเคเหรอครับ <laughs> ไม่ใช่
อ่าคืออย่างนี้นะครับเหตุผลที่ที่ไม่เราไม่ให้ผ่านเนี่ยคือ ด้วยด้วยด้วยเรื่องของ character ด้วยเนาะคอสเพย์สิ่งหนึ่งที่คอสเพย์ต้องต้องแสดงออกมาให้เห็นคือการแต่งตัวสร้างชุด character ตามแบบที่มันเป็นถูกไหมครับอันนี้เราเราเรายังไม่เห็นถึงแม้ว่ามันจะมีสิ่งที่เราสร้างมาดีแล้วนะแต่ว่าพวกพี่ยังไม่เห็นไอเดียตรงนั้นก็เลยคิดว่ามันยังไม่มันยังไม่ตอบโจทย์ไม่ใช่ว่าดีไม่ดีนะครับแต่ยังไม่ตอบตรงโจทย์ที่เราเรามาวันนี้
มาอีกไหม
แน่นอนครับ
เอ้ยมันต้องอย่างนี้ โอเคทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ
เหลือตัวร้ายกับทีมตัวร้ายกับฮีโร่ครับ
เอาเลยเลือก
รับรองว่าสนุกแน่ครับ
โอเคเออรอดู
จะรอจะรอดู
โอเคขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณครับ
เจอกัน
ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการที่บอกว่าสายตาสั้นต้องหกร้อยห้าสิบต้องขึ้นไปโชว์บนเวทีให้กรรมการดู
ก็คือเหมือนใช้ประสาทสัมผัสเอาครับ ประโยชน์อย่างของการมองไม่เห็นก็คือมันจะมองไม่เห็นคนนะครับ ก็เลย
ก็จะไม่ตื่นเต้นขนาดนั้น
ไม่ค่อยตื่นเต้นครับ
แต่ตื่นเต้นไหม
แต่ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ก็คือตรงที่ว่ามันบทมันผิดคิวไปนิดนึงอะครับ
อ่าไม่เป็นไร ความภาคภูมิใจที่สุดในการโชว์มาประกวดครั้งนี้คืออะไรคะ
ก็นานๆทีได้แต่งแบบนี้ครับ
อืมก็คือการได้มาแต่งคอสเพลย์คือความภาคภูมิใจในการแข่งครั้งนี้ใช่ไหมไม่ได้แต่งนานยัง
ครับ ก็ช่วงนี้ก็แต่งอยู่ครับ แต่ก็ไม่บ่อยมากครับ
อืมขอนึกแอคค่ะขอนึกแอค
ผมจ่าโยฮันพร้อมรับใช้ประเทศชาติแล้วครับ
ผู้เข้าประกวดคนต่อไป เพอริลส์หญิงสาวที่ลงประกวดคอสเพย์เป็นครั้งแรก วันนี้มาในชุดของอุจิวะมาดาระ จากการ์ตูนขวัญใจมหาชน นารูโตะ
สวัสดีค่ะคามินค่ะ name cos เพริลค่ะ วันนี้คอสเป็นอุจิวะมาดาระจากเรื่องนารูโตะ ประกวดครั้งแรกค่ะ ประกวดครั้งแรก เคยเคยแต่งมาก่อนแต่ปกติหนูแต่งเดินอยู่ในงานโรงเรียนแบบคริสต์มาสโรงเรียนอะไรแค่เนี้ยมันว่างๆอยู่อยู่บ้านว่างๆอยากคอสเพลย์แล้วพอเห็นว่าตารางคอสมันมีงานประกวดก็เออลองสักครั้งเหอะในชีวิตไม่เสียหายอ๋อคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าอยากคอสก็คอสไป แบ่งเวลาให้ดี แล้วก็แบบคอสเพลย์คุณพ่อก็บอกเลยนะจะคอสเพลย์ตัวนี้เหรออืม ตัวนี้มันเป็นยังไงเป็นนักรบออกกำลังกายบ้างไหม <laughs> เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายแบบเพื่อคอสตัวนี้ยอมเดินลู่วิ่งเลยนะ <laughs> ยอมเดินสายพานเกนจิซึโวมิโร ตื่นสู่โลกความเป็นจริง
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world. You want to dance with me as well? It's just me. So after all this, the maps will only need to be redrawn a little bit.
อืม ตื่นเต้นมากเลยพี่อะตื่นเต้น ตื่นหนูก็ตื่นเต้นเนาะจริงเก็บดาบก่อนเราเราคุยกัน รับไมค์ไป อยากคอมเมนต์แล้วล่ะสิไม่ชะโมเมอไว้แล้ว
ลืมหยิบไมค์ขอโทษครับ
ลืมหยิบไมค์เลยโอเคเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันเลยดีกว่า
ก็เป็นต้องบอกว่าเล่นของยากตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดัง นะฮะแล้วก็พูดตามตรงก็คือเราเห็นคนคอสเยอะ ซีรีส์นารูโตะเนาะแล้วเราเล่นเป็นมาดาระเลย นะฮะมาดาระเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่ามัน มันดูเป็น mastermind มันดูเป็นแบบจอมบงการอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า หน้าตาท่าทางบุคลิกภาพเขาจะดูแบบ มองแล้วมองมองเหยียดอ่ะ อืมพี่พี่เซ่มองเหยียดหน่อยมองมองเหยียด
จริงๆดิฉันมองเหยียดคุณตลอดเวลาเลย
อ๋อเหรอเออผมก็ว่าอยู่ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนอะไรขนาดขนาดนั้น
อะไรสายตามันทิ่มแทง
อ่าคือคืองี้ฮะผมแอบไอ้นี่นิดนึงตรงที่ว่าดาบมันมีปลอก แต่ว่า กลายเป็นว่าเราเห็นว่า ถอดดาบออกจากปลอกวางไว้ก่อน แล้วก็ถือดาบขึ้นมา จนโชว์จบค่อยเอามาใส่ปลอก ผมเลยงงว่าแบบอ้าวตรงนี้ถอดไปทำไมวะ
มีมีสาเหตุไหม
อ๋อ ก็คือความจริงแล้วไม่มีแรงดึงดาบ
อ๋อไม่มีแรงทำไมทำไมถึงไม่มีแรง
ไม่ทำไมไม่มีแรงอ่ะ
พี่อะพี่ลองดึง
มัน มันหนักเหรอ
อ่ะได้ นิดนึงแล้วกันอันนี้มันเป็นดาบที่ข้างในเป็นใบเหล็กจริงใช่ไหมจริงๆอันเนี้ย
อ๋อ
อาอาจจะไม่เหมาะกับการพกมางานคอสเพลย์หรือว่าไม่เหมาะกับการทำ performance บนเวทีเพราะว่าบนเวทีเนี่ยหลายๆทีเนี่ยบางทีมันจะมีของอยู่บนเวทีแล้วก็ถ้าสมมติเมื่อกี้ถ้าหลุดมือเนี่ย
อืม อ่า
อันตรายมากมากแบบมากแล้วก็มันทำให้เราแสดงไม่ดีด้วยหรือเปล่าเพราะมันหนัก อ่ะลองถือดูความแตกต่าง อ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมแต่ว่ามันลองเหวี่ยงดูให้พี่ให้ลองเหวี่ยงดูแล้วกันอ่ะ
ครับ
ทำไมน้องเป็นมิตรกับมือขนาดนี้
เห็นไหม
อ่า
โอ้โหพริ้วไหว
แล้วมันจะส่งผลต่อโชว์ของเรา
อ่า ถูกไหมเออ
สำหรับผมก็ มองว่าแบบอ่า ตอนแสดงอ่ะมันยังไม่มีความมั่นใจ นะครับความมั่นใจหายไปเลยช่วงตั้งแต่ต้นตอนต้นเลยอ่ะที่เราแสดงเหมือน posture แบบ ในการ combat ในอะไรอย่างเงี้ย ในการ act ท่ามันก็ดูแบบอ่อนแอดูไม่เหมาะสมที่จะเป็นมันดาระเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของชุดเนี่ย เยอะเหมือนกันเพราะว่าตัวเกาะโอเคทำออกมาได้ proportion ค่อนข้างสวยแต่ว่า detail หลายๆอย่างอ่ะมันไม่ได้แดงขนาดนี้หรอกจริงๆแล้วตัวเกาะมันอาจจะต้องอาจจะต้องมีการถ้าเรามีเวลาจะต้อง weathering เกาะให้มันดูสวยมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ การขยับลองลองแบบว่าอย่างนี้ดิ เอาแขนขึ้นโอเคถือว่าทำได้ดีอยู่แต่ว่ามันก็ถ้ามันหาวิธีทำให้มันแบบยกสูงขึ้นได้มากกว่านี้มันจะมันจะดีเออเออได้ได้ให้อย่างนั้นได้
จริงๆความมั่นใจเนาะ คือมันเหมือนมันเหมือนรู้สึกว่าพอขึ้นมา character มันน่าจะเป็นคนที่แบบมีท่วงท่าที่ค่อนข้าง กระฉับกระเฉงการใช้อาวุธหรือแม้กระทั่งแบบ อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มันไม่เห็นตรงนั้นมันมันดูเหมือนเหมือนเหมือนเราพยายามทำท่าแต่มันไปไม่ถึงอะ เนาะแล้วก็อุปกรณ์อย่างที่พี่เขาบอกคือการแสดงอ่ะมันขึ้นต้นว่าคำว่าการแสดงโชว์ถูกปะมันเป็นการแสดงดังนั้นทุกอย่างมันสามารถเป็นสิ่งสมมุติได้แต่แค่เป็นสิ่งสมมุติที่เสมือนจริง ต่อให้จะเป็นพ็อปไม้ก็ตามแต่ถ้าคนเล่นสามารถเชื่อ มันก็สามารถทำให้คนดูรู้สึกว่าเป็น มีดจริงได้ดังนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่คนเล่น
โอ้โหเฮเอาดาบจริงมาแสดงเลยนะครับสำหรับ เพอริลส์ท่าทางการออกอาวุธเลยดูลำบากไม่ค่อยแข็งแรงส่วนในเรื่องของชุดเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่ไม่ค่อยเหมือนกับต้นฉบับแล้วแบบนี้คณะกรรมการจะให้ผ่านรอบออดิชั่นหรือไม่
โอ้ ยินดีด้วยนะ ผ่านเข้ารอบนะขอแสดงความยินดีด้วย
ก็อย่างที่ทุกคนคอมเมนต์ไปอะครับจริงๆแล้วเราได้รับ ข้อดีหลายๆอย่างเลยนะที่เราจะต้องเอามาปรับปรุงได้อะ คือถ้ารอบหน้ามาเนี่ยคือคาดหวังจริงๆเลยนะ ลองลองดูนะครับผมอย่างที่พี่บอกไปหลายๆอย่างเรื่องชุดเรื่องการแสดงเรื่อง การเซตวิกอะลองดู ครับ
โอเค เจอกันรอบชิงชนะเลิศ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องถามอาการก่อน ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นหน้าดูแบบกระอักกระอ่วน
ขาสั่นเราเกือบไม่ผ่านแล้ว <laughs> เขาบอก
ทำไมถึงคิดว่าไม่ผ่าน
งอเขาเขาให้ผ่านแต่แบบเกือบแล้วเกือบที่ไม่ผ่านเพราะแบบเขาบอกว่าอะไรนะแบบอืมเห็นว่ามีพัฒแบบพัฒนาการได้ก็เลยให้ผ่าน
อืม
ต้องไปปรับ detail เกาะให้มันแบบ weathering ให้มันดูเก่ากว่านี้หน่อยแล้วก็
อ่าด้วยการเอาไปคลุกดิน
ยุคนี้เรามี airbrush กับสีอะคริลิกนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปลองทำเนาะ ให้แบบว่าเชียร์เชียร์เรียกคนมาหน่อยเพราะว่ามันใกล้จะถึงเวทีหลักแหละ
โอเคมันยังไงยังไงก็ลองมาดูเหอะขนาดไก่ตื่นยังผ่านเลย
เอ้ยเราเป็นไก่ตื่นเหรอ
เราเป็นไก่ตื่นเวที
โอ้เหมือนเหมือนเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะงั้นอยากให้ลองแอคท่าหนึ่งทีมาบอกเขาลองมาแล้วให้เรียกมาแล้วมา
กลับมาอีกครั้งสำหรับหนุ่มจอมป่วนวายทาคุมิ ถึงจะผ่านเข้ารอบมาแล้ว แต่วันนี้มาขอโชว์อีกสักรอบในชุดของไปโตจากเกม Genshin Impact
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเศรษฐนันท์รัตนเสรีครับ ชื่อเล่นชื่อวายครับ ถ้า name cos ในวงการคอสเพย์ผมชื่อว่าวายทาคุมิครับ วันนี้คอสเป็นเปยโตครับ เป็นตัวละครที่แบบว่าสายตีตัวจริง สายแทงตัวจริง สายทนตัวจริง เพราะว่าเปยโตอะครับเป็นเปยโตเป็นตัวละครสายเจ๊อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่านางเป็นคนที่แบบว่าเป็นเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็คนก็จะเอาไปโมว่านางอ่ะเคยฆ่าสัตว์ประหลาดได้ด้วยดาบบางๆแค่เล่มเดียว ก็เป็นอะไรที่ดูแบบ แบบมันดูแบบแบบอลังมากแล้วมันดูโมมากแต่จริงๆนางก็คือนางเป็นแค่คนธรรมดา แต่ก็ไม่นับถึงไม่ได้นับว่าเป็นเจ็ดดาราแห่งหมิงเย่ครับ คือวันนี้ความมั่นใจก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับฉันคือกัปตันเรือที่แข็งแกร่งที่สุดของหลี่เย่ <laughs>
手合わせならいつでも付き合おう。
อืม ดูแล้วตื่นเต้นอีกแล้วเนี่ย
โลเทคหนึ่งสวัสดีครับ
ดีมากอย่ามาตรงนี้อย่ามาข้างหน้านิดนึง
ได้ครับ
อ่าโอเคอ่าชอบจังเลยน่ารักนะ
โอ้โหก่อนอื่นต้องชมดาบ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ดาบนี่คือแบบเออ ทำดีมาก
อืม
ทำทำดีจริงทำดีจริงอ่ะค่อยค่อยค่อยหายใจ
อืมโชว์โชว์ดาบให้กรรมการดูหน่อยดิ
ค่อยหายใจเออ เออ
อืมหมุด
หนักไหมฮะหนักไหมฮะ
ลองถือดูได้ไหมครับ
โอ้โห ผม
ลุกไหมลุกไหม
ได้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้
ได้ได้ใช่ไหมโอเค
มา
ขอลองถือหน่อย
อืม
เออรอเล่น
ยังยังยัง
อ๋อ อ้าวจะเล่นมุกทำของก็พังอีก เฮ้ยหนักจริงหนักมากพี่พี่ลองถือดูดิ
อืม
โคตรหนักอะ
อืม
หนักหนักหนักจริงเขาเข้าใจเลยว่าทำไมตอนตอนเหวี่ยงแล้วมันมันต้องระวังนิดนึง
ครับเพราะว่านี่คือ
อืม
อ่าพี่เทมพี่เทม
เห็นมานานแล้ว
อืม อืม
หนักมาก แต่ detail detail ดูดีมากแล้วมัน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 ติดไฟด้วยใช่ไหมน่ะหรือว่า
มีไฟด้วยครับเพราะว่าก็แอบใส่ปุ่มไว้เล็กๆอยู่ครับเพราะว่า
อ่า อ๋อมีไฟมีไฟ
ขอบคุณมากครับนี่คือสเกลหนึ่งต่อหนึ่งจากในเกมเลยครับ
เออ อ่าสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเลยอ่ะ ของจริงของจริงเออนะฮะ
ครับ
ตัวดาบเราก็ทำเองหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมชอบนะผมชอบดาบมากเลยแล้วการห่อหนังของเราค่อนข้างเนียบมากชื่นชมนะครับไอตัวเส้นสีส้มอ่ะใช้เทปเรืองแสงใช่ไหมเอ้ยเทป
ครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่เทมอันนี้อันอันอันเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นผ้าหนังพี่
มันเป็นอะไรเป็นผ้าหนังเหรอ ผ้าหนังที่แบบสะท้อนแสงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สะท้อนแสงพี่ผ้าหนังเพียวๆเลยครับ พี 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 วี ซี พอดี พี วี ซี ดีๆเลยครับ
เออแต่ว่าเวลามันสีมันตัดกันกับสีแดงกับนะแล้วมันดูสะท้อนแสงแล้วมันสวยนะ
แล้วก็อันนี้อันนี้ โอเคขอบคุณมากครับ
พี่ไม่ได้ไม่ได้จะติอะไรมันสวยเพราะว่ามันแบบให้ความรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นไฟอีกอันนึงอ่ะ
อืมโอ้โห
เหมือนเป็นเส้นไฟอ่ะพอมันสะท้อนกับแสงอ่ะ
อืม
คือมันสวยมากคือเป็นคู่สีที่ค่อนข้างเอามาใช้แล้วมันสวยครับ
ขอบคุณมากครับ
มันทำให้เด่นออกมาอืมเลือกคู่สีได้ดี
คือจริงๆเอ่อต้องบอกว่าฉลาดในการเลือก character อันนี้พูดตรงๆนะ
ขอบคุณครับครับ
ตอนแรกดูเนี่ยนึกว่าเป็นผู้หญิง อันนี้พูดจริงนะ
ขอบคุณมากครับ
คือแบบดูแล้ว คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วเป็น character นั้นเลย คือมันมีความเป็นผู้หญิงที่มี character ภายในเหมือนผู้ชาย มันเลยเป็นส่วนผสมที่ที่ที่โอเคมากๆ อันนี้ชื่นชมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พวกรายละเอียดชุดก็ ดูแล้วสวย ดูมีรายละเอียด ดูรู้ว่าตั้งใจทำมา อันนี้ชื่นชมนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ การแสดงเนี่ยพี่ว่า ตอนนี้ prop มันมีน้ำหนัก
ถูกต้องครับ
แล้วก็พอ character นี้มันต้องเหวี่ยงดาบเยอะๆเนี่ย ความทะมัดทะแมงในการใช้อาวุธของตัวเองเนี่ย อันนี้ต้องมี นึกออกปะครับเข้าใจนะว่ามันหนัก
ครับ
แปลว่าถ้าครั้งต่อไป action จะเป็นแบบนี้ต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงเพื่อให้ prop อันเนี้ยน้ำหนักเบาลง เพื่อจะสามารถในการที่จะใช้ได้ ทะมัดทะแมงขึ้นสะดวกขึ้นถูกป่ะครับ ถ้าสมมุติในกรณีเฮ้ยมันมี detail อะแต่มันต้องน้ำหนักแบบนี้ แปลว่าอาจจะต้องหาท่วงท่าบางอย่างช่วยในการแสดงหรือเปล่า เพื่อให้มันดูแข็งแรงขึ้น อันนี้มันมันมันอยู่ที่เราเลือกเนาะว่าเราจะเอา choice ไหนเนาะคืออันที่หนึ่งคือหาวัสดุที่น้ำหนักเบา
ครับ
เพื่อเสริมการแสดงกับ ถ้ามันหาไม่ได้ทำแล้วมันจะไม่สวย cutting ไม่ดี เป็นแบบนี้แปลว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะต้องหาวิธีการจัดการกับมันว่าจะทำยังไงเพื่อให้มันดูแล้วแข็งแรงตาม character ที่มันเป็น
ต้องบอกเลยนะครับว่าโดยรวมของชุดเนี่ยไร้ที่ติจริงๆนั่นแหละขอปรบมือให้รัวๆเลยแต่ด้วยดาบที่หนักเกินไปอาจจะทำให้ท่วงท่าที่ดูออกมาเนี่ยไม่ทะมัดทะแมงนักแล้วแบบนี้คณะกรรมการจะให้ผ่านเข้ารอบหรือไม่
โอ้โห ได้ดาบทองไปเลย อืม
โอ้โห ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นดาบสั้นหรือว่าดาบยาว แต่ที่ไหนได้พี่เทมส์ของเราเลือกหยิบดาบทองให้ไปเลย เหตุผลคืออะไรเนี่ย ไปลองฟังกันดูนะครับ
จริงผมชื่นชื่นชมมากๆนะครับในการพัฒนาของเขาในการพัฒนาของเขาแล้วก็การทำพ็อปของเขาครับผมชอบมากๆแล้วก็เห็นน้องเขามาตั้งตั้งนานแล้วรู้สึกได้ว่าเขาทำทุกอย่างด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็เขามีความมั่นใจ นะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปพี่ๆแนะนำไปนะครับว่าต้องเสริมอะไรตรงนี้เราก็ต้องรับข้อติชมตรงนั้นและเอามาพัฒนาต่อด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ลองดูนะครับผม
โอเค เพราะฉะนั้นเจอกัน ขอบคุณมากค่ะ
ครับมากครับพี่เต้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รอบนี้เห็นว่ากรรมการชมเรื่องการแก้ไขปัญหาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบที่แล้วเยอะมาก
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าเราจำได้
ครับจำได้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่คาใจมากเลยครับสำหรับผมอะคือมันไม่ใช่เวลาที่ผมมาหลงตัวเองอะครับมันไม่ใช่เวลาแบบว่าที่แบบว่าเออใครจะตัดสินหรือชมเราอะคือแบบว่าเราอะแบบ
อ่ะ อืม อืมฮึ อืมฮึ
คือเราไม่สามารถแบบว่าแบบมาหลงกับมันทุกอย่างคือ อย่าไปหลงกับมันยังยังอนาคตยังเห็นอีกไกลว่า
อืม อืม
เรายังแม่งยังไปไกลได้อีกอย่ามาอย่ามาอย่ามาสิ้นสุดแค่ตรงนี้
อืม อ่าไม่หลงกับคำชมแล้วก็พร้อมที่พัฒนาตัวเอง
ครับ
โพสท่าเลยละกันนะโพสท่าค่ะโพสท่า
ผ่านไปแล้ว สอง สัปดาห์ เราได้ผู้ผ่านเข้ารอบมาแล้วทั้งสิ้น สี่ คนด้วยกัน สัปดาห์หน้าเนี่ย พบกับยูกิอาซึนะจาก Sword Art Online ไอริจาก อาร์ โอ วี และเอลอยจาก Horizon Zero Dawn ติดตามการประกวดคอสเพย์สนุกๆ แบบนี้ได้ใน Cosplay Contest Road to TGS นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เหล่าคอสเพลเยอร์ทุกคนด้วยนะครับ